เออมาหาเลาะมาหาเลาะมื้อนี้มาหาเลาะครับมาหาเลาะเอ่อเลาะบ้านอันน้องยี่วิชุดาพาโสพุ่นล่ะเอามาเบิ่งกลองใหม่อ่าล็อกแองเจิลติท่านบ่
เบื้องหลังซะแม่ แอนเจิลแบน
แองเจิลมันแปลว่าหยังวะแองเจิลวะ
แอนเจิลแปลว่านางฟ้า
อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งกลองใหม่เพิ่นก่อน กองใหม่กองใหม่อ่า
สีคือได้ล่ะสีสีฟ้าสีฟ้าเออฟ้าขาว
สีนางฟ้า
อุปกรณ์ในการรบ
ฟ้าครีม
อุปกรณ์ในการรบ ช่วงสงกรานต์อ่าไปหาบุญบั้งไฟหรือว่าเข้าพรรษาพุ่นล่ะพี่น้อง เอ่อตอนนี้กำลังตั้งกลองอยู่เพิ่นได้กลองมาใหม่กลองบ่แพงดอกราคาเกือบแสนนี่ล่ะ เออ เออแสนสาหัส บ้านหมอลำวิชุดาพาโสน้องยี่ล่ะวิชุดาพาโส
น้องยี่
เอ่อทีมงานเครือวัลย์จังหวัดจ้างนั่นล่ะเออน้องยี่กำลังเช็คกลองอยู่ เออ ผู้จัดการแองเจิลกำลังเช็คกลอง เตรียมความพร้อมเพิ่นเช็คเบิ่งว่าว่าสิซ้อมมื้อนี้เด้อพี่น้อง
เอาอันใดกันมาสิ
เออว่าสิซ้อมก็เลยบ่ได้ซ้อมซ้ำว่านักดนตรีบ่ทันได้ครบว่าซั่น
นี่เตเอาไม่เป็นเป็นซะเนี่ย
ยังอยู่สองสองนอ
เต
<laughs> นักดนตรียังอยู่สองอัน <laughs> สองชิ้นเออมาบ่ครบ
ยี่ว่าจะสั่งมาใหม่
เออเป็นอาทิตย์หน้าเด้อพี่น้องเด้อเอ่อการซ้อมก็นักดนตรีทีมแองเจิลแองเจิลติ
แอนแองเจิล
แองเจิลเฮาพุ่นล่ะวันที่เอ่อวันที่ใดคืออาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
ประมาณอาทิตย์หน้าครับเอ่อวันพุธ
วันพุธ พุธน่ะ
พุธหน้าจังมาซ้อมเด้อทีมงานแองเจิลเฮาเอ่อไปวัดบ้านนาคำน้อย วัดปางกูพาชัยพุ่นล่ะอ่าผู้บ่เคยมาก็
หัวหน้าทีมนาง
มาซะ เออ
ไอ้เฮง
หัวหน้าทีม
เฮงเฮง
ไอเฮง
หัวหน้าทีมนั่งขมออยู่
เฮงเฮงนะอย่าเฮงซวยนะ
เออหัวหน้าทีมนั่งขมอโอ้นั่นซ้อมแท้นั่นได้ฟังหมอลำแท้บัด หัวหน้าทีม
พ่อไก่น้องก็บ่ได้
เออมาต่อกันปฏิดมาต่อโอ้ย ซื้อเท่าไหร่ก่อนโจ้
สองหมื่นแปดครับ
สองหมื่นแปด
งานครับ
สองแปดซื้อร้านไหนนี่
สั่งมาจากกรุงเทพครับ
โอ้สั่งเขาส่งเก็บไปทางติ
ว่า
เคอรี่บ่
โอนเต็มโอนเต็มจำนวน
เอาโอนเต็มมันบ่มีความเสี่ยงติฮะ
บัวครับ มันเขามีหน้าร้านชัดเจนครับ
เขาเคยอัน
อ๋อ
สั่งไหม
สั่งซื้อขายสั่งคือกัน
อันนี้น้องสาวตินี่น้องสาวก็มา เอาน้องสาวรายงานตัวน้องสาวชื่อว่าไงก่อนนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ ผู้หญิงคือผู้ชายนี่น้องสาว
ไปตีกลอง ไปตีกลอง
ผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ ฮะ
หาไม้กลองได้เลย
หนูหนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หนูเป็นผู้หญิงคือผู้ชาย หรือกระเทย หรือทรัม
เฮงนี่คือว่าเฮา
เออเบิ่งกล่อง เตรียมความพร้อม
ว่าเสียงดัง
เออบ่ทันได้พร้อมดอกเพราะว่าอาทิตย์หน้ามันที่ได้ซ้อม
เล่าอัน
แองเจิล
อีไปฟังเมื่อนั้นยวน
ทีมงานแองเจิล
เอามันต้องปรับหนามันบ่
ท่อมหนึ่งท่อมสอง
แม่นปกติต้องปรับอันนั้นพ่อออกมาท่านได้ได้ปรับคือมันดัง
มาชมของใหม่เพิ่นครับมาชมของใหม่ของน้องนุ่งเขา วีระบ้าน ปางกูประภาชัยนี่ล่ะ
ปกติซื้อกวางมากก็ต้องไปเปลี่ยนหน้ากวางอันนี้
มาส้มของใหม่ ยี่ห้อ ซี เอ็ม ซี ตัวนี้เห็นบ่
อืมกองเก้าดังบ่ม่วน
ซี เอ็ม ซี คนก็ใช้หลายอยู่บ่โจ้
ใส่ลายครับ
โอเค
เอาเด กองนี้ก็เสียงเสียงเศร้าเฮาก็ดี
อืม สีคือ
เห็นมือเพิ่นโพสต์ไว้
สี สีกลองคือเซ็กซี่ดีแต่ว่า
เรียกก่อน
สีกลองเป็นตา
กองเพิ่นก็ดีคือกันเด้
สีกลองเป็นตาแซ่บคือไอศกรีมนี่แหมสี
สีใหม่ได้นี่
เออสีเป็นตาหวาน
สีใหม่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับตัวนี้
หัวตะมี
ติ
ซี เอ็ม ซี
อ๋อ
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
เอา
นี่มีอีโวสองพันยี่สิบสามตัวใหม่ล่าสุดเลย
ประกอบไว้ประกอบไว้เออพอดีละนี่ล่ะทีมงานเฮ็ดไว้เฮ็ดสร้างไว้ อ่าจักหน่อยก็สิได้ซอบไปเฮ็ดงานประจำมาละ
บุญบั้งไฟคิวคิวเต็มสิ
คิวเต็มเลยบ่ว่าแต่บุญบั้งไฟฮอด
ทีมงานเครือวัดจัดกะจ้า
ฮอดฮอดกฐินปีหน้าพู้นแหล้วคิวเต็มหมดแล้วเด้อฟ้าวจองเด้อ อ่าเจ้าภาพก็ได้ จักหน่อยสิได้ประกาศลงเฟซรับสมัครเจ้าภาพเด้
เด็กหน่อยก็เรียนดีเยอะดอกที่จากกันดี
งานหลายเด้บัดทีมงาน
ที่เด็กก็ดีแล้วอาจารย์
มาแบบรูปแบบใหม่เด้อบัด
มาประจำ เพราะว่า
ไม่ใช่รูปแบบเก่าอ่าแองเจิล แองเจิลแองเจิลทีมงานของ วงดนตรีแองเจิลการดนตรีที่มาตั้งชื่อไปนี่
แอนเจิล
ตั้งแล้วครับ
แองเจิลการดนตรี Music and Sound ว่าไปแล้วเนาะ ว่าจะสิเอา and Sound เขาเอาไหมนะเอาที่มันแปลกๆไหม
ปล่อยมันสิเอาแอนเจิลเบิร์นมีได้ว่ามันอัปมงคลบ่มัก
อืม แองเจิลห่วงเข้าซาวก็ได้ห่วงเข่าซาวก็ได้ มันจังคือนายโจ้ฮะ
บ่สวง บ่สวงแล้ว
ฮะ
สิว่า
ห่วงเข่าซาวบ่ผสมเด้อว่าจั่งซี้
บ่สวง
<laughs> หรือสิเอาเพียวๆซาวโอ้คือเด้เนาะเพียวๆซาวจั่งซี้แหมคือเด้
หวังมีต้องคนติดตามจ้ะ
เพียวๆซาว อืมนี่ครับมาชมกองของน้องของนุ่งเขาครับอยู่บ้าน
ตีกลองจะตีกลอง
นาคำน้อยหรือว่าวัดปางกูพาชัยล่ะ
แม่เดี๋ยวหนูเน่าเต็มแล้วขนาดนี้
มาชมกอง น้องนุ่งทีมงานเขากำลัง
โอ้ยอยู่เฮียนนั่งหลายแม่หนูแม่
สิเตรียมความพร้อมครับคือว่าไงว่าห่างหายจากวงการ อ่าห่างหายจากวงการหมอลำหมอลำหรือว่าห่างหายจากอาชีพตีกลองมาหลายปีแล้วพี่น้องแต่ก่อนโควิดมาพี่ละ
มือกลองไม่หนาเก่า
อืม อ่าเป็นมือกลองใหม่แต่ว่าหน้าเก่า
ฝีมือห่างก็
หน้าเก่าอยู่ อ่า แต่ว่าก็ ก็สิรีจูนหาคลื่นเก่ามาพออยู่ดอกฝีมือก็สิกลับขึ้นมาคือเก่าดอก
เมื่อกี้
ทีมงานแองเจิลการดนตรีพุ่นแหละ คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับคอยติดตาม อ่าวงนี้ล่ะสิดังต่อไปงานหลายคักบัดนี้ <laughs>